มาพี่มากินต่อพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเราสิกินเป็น ทางเพิ่นเซิ้นก๋วยจั๊บเนาะพี่น้องแต่บ้านเราข้าวเปียกพี่น้อง เราขึ้นมาขายอยู่บนห้างอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเที่ยวมาเล่นเนาะพี่น้อง หรือว่าอยากมาซื้อลอตเตอรี่ซอยมาซื้อ มามามาซื้ออยู่ห้างได้พี่น้อง ห้างอิหยังว่าลืมอีกแล้วพี่น้อง พอแล้วก็ลืม ห้างที่สาวซุยมาขายเมื่อวานนี่แหละพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็มาซื้อซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห้างที่เก่าที่เดิม เพราะว่าอยู่ล่างเฒ่าแก่เพิ่นว่าย้านเขาสาดน้ำมันสิเปียกเด้พี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ยคักขนาด มีเงินเด้นะพี่น้องเสื้อผ้านะพี่น้องถ้าตกไปบ้านเฮามันสิราคาแพงๆพี่น้องแต่อยู่แถวนี้นี่ถูกพี่น้อง ตัวถูกตัวแพงเนาะก็บ่ถูกเสมอไปพี่น้องแต่ว่าบางโตมันก็ถูกกว่าบ้านเฮาหั้นนะเสื้อส่งที่บ้านเฮา ชอบใส่กันน่ะมันสิถูกกว่าเนาะ ส่วนตัวอื่นก็มีตัวแพงตัวถูกหั้นแหละเนาะสบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ดับล่างอะค่ะเมื่อวานเราไปดึงอะไรวะห้าศูนย์ห้า มาดับ ดับล่างศูนย์ดับล่าง
โอ้โอ้โอ้บ่เห็นแล้วพี่น้อง
ดับเหรออืม
เห็นแต่ เฮ็ดอะไรพี่น้อง
ที่เราบอกหนึ่งบนหนึ่งล่างเอาอะไรหนึ่งอะ ก็เนี่ยพี่เน้นหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้ว แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งที่ดู แค่นั้น อ้าวเดี๋ยวก็เดินไปกดแล้วได้กดยัง
โอ้ my god
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยพี่น้อง
หาย
เผ็ดเนาะพี่
เผ็ด เผ็ด
<laughs>
แสบท้องอยู่นะ
เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้ง ทั้งร้อน
ฮะ ใช่ สงสัยสงสัยสงสัยจะหลับอยู่
หลังจากที่เบิ่งยูกิแล้วเนาะ เรามาเบิ่งหวยต่อ อันคลิปยูกินะบ่แม่นบ่แม่นคลิปเก่าเด้อพี่น้องบ่แม่นเบาใจเพิ่นถ่ายส่งมาให้เนาะถ่ายส่งมาให้ทาง Facebook แล้วสาวซุยก็บันทึกเอาเนาะแล้วก็สิเก็บมาลงนะพี่น้อง คิดฮอดลูกพี่น้อง ไปขึ้นเมื่อก็สิซื้อนมขึ้นมาให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งหั้นแหละเนาะจักเราสิขายได้เท่าใด ขายน้อยได้น้อยพี่น้องขายหลายได้หลายขายบ่เบิดก็ ขายบ่เบิดก็จักสิได้เท่าใดล่ะพี่น้อง มันสิเป็นเลขเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดพี่น้อง มาอุดหนุนได้เนาะเดี๋ยวสาวซุยสิฝากไปให้ หรือว่าอยากมาซื้ออยู่สถานที่ ห้องสาวซุยอยู่ก็ได้พี่น้องลาดฉบังซอยหกลาดกระบังซอยหกพี่น้อง ตอนแลงเขามาเล่นมาเยี่ยมมาหามาซื้ออยู่หั้นก็ได้ หรือว่าสิทักเฟซมาก็ได้พี่น้องทักเฟซมาแล้วซื้อแล้วสาวซุยสิไปฝากให้อยู่ไปรษณีย์เนาะ บ่ยากเลยพี่น้องแต่ ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านมีค่าส่งเนาะพี่น้องเนาะมีค่าฝากนะพี่น้องค่าฝาก ค่าไปรษณีย์อะไรเนาะ บ่แม่นค่าฝากสาวซุยเอาเด้อพี่น้องไปรษณีย์เอา เลือกได้เลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นชุดละสองร้อยบาทพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นใบละร้อยเนาะ ฝั่งนี้ เอฟ ซี ท่านได้มักเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะก็มาซื้อนำสาวซุยได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังหลายใบอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ยังน้อยได้พี่น้อง เพิ่นลงให้สาวซุยนี่สำหรับเป็นชุดนี่ เป็นชุดจั่งซี้เนาะ มาเบิ่งสาวซุยไปเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นลงให้นี่เพิ่นบ่ได้ลงให้น้อยเนาะแต่ว่าสำหรับเขาเจ้าผู้ขายก่อนเขาเจ้าก็ว่าบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องส่ำนี้แต่เราผู้ครั้งแรกผู้เคยขายนี่ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยเบิ่งสาวซุยสิอ่านเบิ่งว่าเพิ่นลงแผงให้เท่าใดสำหรับตัวเป็นใบนะพี่น้องตัวเป็นใบใบละร้อยนะพี่น้องนี่ใบนี้นะไปสิพาไปเบิ่งพี่น้องสำหรับตัวเป็นใบตัวนี้นะห้าร้อยใบพี่น้องเพิ่นลงให้สาวซุยนะและสำหรับตัวเป็นสูตรนี่เนาะสี่ร้อยสูตรพี่น้องห้าร้อยใบนี่ก็เป็นเงินเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นเงินเพิ่นก็ห้าร้อยใบจักเด้อพี่น้องเป็นเงินเพิ่นนี่หาเออหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเพิ่นเขียนให้เนาะเป็นเงินเพิ่นนี่ห้าร้อยใบนี่พี่น้องห้าหมื่นบาทตัวเป็นสูตรนี่สี่ร้อยสูตรนี่แปดหมื่นบาทพี่น้องรวมรวมค่าที่เพิ่นลงให้มาขายนี่แสนสามหมื่นพี่น้องแต่อย่าถามเด้อพี่น้องว่าเพิ่นให้เฮาแนวใดเฮาบ่ฮู้เนาะพี่น้องเพิ่นให้แนวใดเฮาก็เอาเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้อันนั้นนั่นเนาะเฮาเฮาเฮาบ่กะแล้วก็เฮาบ่ได้เว้าเนาะว่าเพิ่นให้เท่านั้นเท่านี้คือบ่ได้เว้าพี่น้องเพิ่นอยากให้เท่าใดก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้ซะซุยสิว่าจั่งซี้ซะสุดแล้วแต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่นเนาะปาดอุดหนุนช่วยเด้อพี่น้องอันนี้สิเป็นร้านของอันพี่ที่ขายนำกันพี่น้องตัวนี้เอาล่าล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ทางซอยเด้อพี่น้อง
มวยมาแล้วเฮ็ดหยังกันน่ะเฮ้เอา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 นี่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 กิ่งนี่ได้เอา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 เฮ็ดหยังอ่ะน่ะอืมคือปากกระหม่ำอยู่นะเฮ้มาโลใส่มาโลเอาเอาเอาดื่มยังน่ะเอาดื่มยังอีละฟังฟังฟังอีฟอสิถามนี่ฟังฟังอีอีหลาคิดฮอดอีฟออยู่อีมาโลอีหลาคิดฮอดอีแม่อยู่คือดิ้นแห้งแทนน่ะเฮ้เฮ็ดหยังอ่ะน่ะเฮ็ดหยังอ่ะน่ะเฮ็ดหยังอ่ะน่ะเฮ้เอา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 ขิงงังนะเอาเอาห้ายังอ่ะนะห้ายังอ่ะนะมาโลคือขาวจากเผือกเนี่ยนี่เนาะพี่น้อง กี้เอ้ย กี้ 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 อีหลากินฮอดแม่อยู่ลูก มาลูก โอ้ย ตั้งบ่เฮ็ดตั้งบ่ซนอันนี้อันนี้ เจ้าน่าสิไปปลาเพิ่นอีกได้นี่ฮะ ฮึ <laughs> มาลูก กินฮอดแม่โจ้ กินฮอดแม่อีหลาโจ้ บ่คำ เฮ้ กินฮอดแม่อีหลาโจ้โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง บ่ได้เห็นหลายมื้อเลยพี่น้องกินฮอด อีหลาไปกรุงเทพนี่พอบ่ พังพังพังพอถามนี่พังพังอย่าอวยหนามาก่อน อวยหนามาก่อน อีหลาสิไปกรุงเทพนี่พอบ่ ฮะ ไปอยู่บ่ลูก ไปบ่ หืม ไปบ่คำ คำเอ้ย คำ เอาหายอีก มีการหายอีกพี่น้อง อื้อ จี๊ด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  มาลูกหืม เฮ็ดหยังดึงหยังอ่ะนะ ดึงกันทางนะ หืม โฟ โฟตีลังกาเนาะพี่น้องมันกว้าง นอนสองคนกับพ่อได้มื้อนี้ลูก อ้าวอ้าวอ้าวเข่าไปยังกิ่งมันยังกระดอกกระเดี่ยหัวผาดซะเด้อโอ้ยเนาะ นั่นก็หัวผาดซะดอก เอา เอาพูดนะพูดนะ พูดนะสิไปใช้ลุกลุกลุก ลุกลุกขนาดนั้นลุกลุก เฮ็ดนั่นนี่บ่คือแล้ว เฮ็ดนั่นนี่บ่คือแล้วเว้ย เฮ็ดนั่นนี่บ่คือแล้วโอ้ยยุงกินหัวพี่น้องเอ้ย หลังจากที่บ่ได้อยู่น้ำลายมือ มันยังเห็นยุงเขา มุง กินกิเบิดเนาะพี่น้อง อย่าเฮ็ดนั่นน่ะโลก สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีไหมลูก สบายดีไหมลูกคือนอนเป็นตาสั่งเด้อลูก หืมอ่ายกตีนใส่หยังน่ะ บ่คำ หือ เฮ็ดหนังนอนไปเลย นอนกับอีพ่อบ่มื้อนี้เด้อลูก เฮ้ บ่คำ คำสินอนกับไผมื้อนี้บ่ มาพังพังอีพ่อถามนี่ นอนกับอีพ่อบ่ หือนอนกับอีพ่อบ่ลูก หือ ได พังพังพังสิถามนี่มามามา เฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะหือ เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง เฮ้อ เฮ็ดอีสังลูก มาลูกละ หือ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อัน นี่ละนี่ละเอ้ย คือนอนเป็นตาชังเอ้ยเอิ้นก็ฮู้จักติหึ มาคำ นี่ละเอ้ย นี่ละกิ น่ะ <laughs> กิเอ้ยนอนกับอีพ่อบ่บัดนี้น่ะสินอนทางใดลูก นี่ล่ะสินอนทางใดลูก ฮะ ห่วยมาติเว้านำกันน่ะติเฮ้ย นี่ล่ะ น่ะเอ้ย เนี่ยเพิ่นโทรมาแล้วพี่น้อง
น่ะ เว้ยเว้ยอย่างนี้อะไรเด้พวกในเด้
กินข้าวกินนมจนว่า บ่ได้หายเลย
อ่ะ
ตั้งแต่มาได้ยินเสียงแอะน้อยเดียวหนึ่งเดี๋ยวนี้มิดจิลีอยู่เดี๋ยวนี้
อ่ะ
อืมฮ่าฮ่า นอนกิ่งอยู่แล้วนี่
อ่ะ
เอาเข้าห้องแอร์นอนนำมื้อนี่สินอนนำเพิ่น สองคนมื้อนี่
อ่ะ ระวังเด้อนอนรับเด้ออันบุกเมื่อลูกไห้เด้ออันหิวนอน อีดอกเมื่อน่ะ
หิวนอนอันนี้นะหิวนอนอันนี้นะ
อืม
ก็บ่
บุกเมื่อลูกไห้ไปแก้แก้อยู่หันซะ
ก็บ่บ่แน่หิวนอนอยู่แน่นี่ ย่านอยู่ลางเที่ยก็ ย่านได้ปลาลูกหายอยู่บ่คัก
บ่ขึ้นนอนน้ำ อ๋อบ่ขึ้นไปให้นอนน้ำไม่เฒ่าก่อน เอาอีหลอย
เนี่ยนี่เรียลิ้นใส่ ว่าเพิ่นเรียลิ้นใส่ขึ้นบ่ขึ้นนอนน้ำใหญ่เงิงบ่
อ่ะ
ฮะ
เนาะอีหลอยเนาะจะเลยพอนอนรับป้า
อ้า <laughs> ขึ้นนอนน้ำใหญ่เงิงก่อนบ่ลูก อะไรจะบ่ละอันนั้นดอกมันก็หูเมื่อยอยู่ดอก
ให้แล้วขึ้นหัวเมืองเอาขึ้นนอนน้ำมันเล่าก่อน
เราอย่าละเมื่อย
นอนรับแล้วบ่ต้องเมื่อได้หันนะ หิวนอนคืนนี่ฮะ อีดอยคือปินงอนทางงอกเลยดอย อืม น่า น่า น่า